สวัสดีครับ เวลาพูดถึงครัวซองร้อนๆ หอมๆ เนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวของทุกคนก็คงจะเป็นคาเฟ่สวยๆ ในปารีสใช่ไหมล่ะครับ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสไปแล้ว แต่เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ อาจจะทำให้ภาพที่ว่าเนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็ได้ มาครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับคำถามที่ว่า ครัวซองที่เราชอบกินกันนักหนาเนี่ยมันเป็นขนมของฝรั่งเศสแท้ๆ อย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอดจริง ๆ หรือเปล่า บอกเลยว่าคำตอบอาจจะซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ ใช่เลยครับ ภาพจำของทุกคนก็คือแบบนี้แหละ การได้นั่งจิบกาแฟกับครัวซอง โดยมีหอไอเฟลเป็นฉากหลัง มันคือความฝรั่งเศสสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่านะ เบื้องหลังความอร่อยนี้มันมีเรื่องราวที่ต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดหักเหของเรื่องเลย ต้นกำเนิดที่แท้จริงอ่ะไม่ได้อยู่ที่ปารีสครับ แต่ว่ามันเริ่มต้นที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรียต่างหาก ขนมที่เป็นต้นตระกูลของครัวซองเนี่ยเขามีชื่อว่าคิปเฟลนะครับ ซึ่งในภาษาเยอรมันก็แปลตรงๆเลยว่าพระจันทร์เสี้ยว โอ้โห แค่ชื่อก็บอกรูปร่างแล้วใช่ไหมล่ะครับ ใช่เลย นี่แหละครับ คือบรรพบุรุษของครัวซองที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ และจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ เพราะมันมีหลักฐานจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าชาวออสเตรียน่ะเขากินขนมรูปพระจันทร์เสี้ยวกันมานานมากแล้ว นานขนาดไหนนั่นแหละครับ ย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ สิบสาม เลยทีเดียว โห เก่าแก่มาก ๆ แต่ว่านะตำนานที่พีคที่สุด แล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันมีสีสันขึ้นมาเลยเนี่ย มันคือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ครับ ถึงแม้ว่าเอ่อมันอาจจะไม่ได้มีหลักฐานยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันเป็นเรื่องที่คนเล่าต่อๆกันมา ที่เชื่อมโยงการเกิดของเจ้าคิปเฟลเนอร์เนี่ยเข้ากับสงครามครั้งใหญ่เลยครับ ก็คือตอนที่กองทัพออตโตมัน บุกมาล้อมกรุงเวียนนานั่นเอง เรื่องมันมีอยู่ว่าในคืนที่เงียบๆคืนหนึ่งเนี่ยพวกคนทำขนมปังที่เขาต้องตื่นมาทำงานกันตั้งแต่ดึกๆอะครับ ดันไปได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงคนกำลังขุดอุโมงค์อยู่ใต้เมือง เขาก็เลยรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกทหาร สุดท้ายก็เลยช่วยให้เวียนนารอดจากการถูกตีแตกไปได้ ทีนี้พอชนะศึกแล้วเพื่อเป็นการฉลองชัยใช่ไหมครับ พวกเขาก็เลยอบขนมปังขึ้นมาเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งไอ้รูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยแหละครับ มันคือสัญลักษณ์บนธงของออตโตมัน เหมือนกับจะบอกเป็นนัยยะว่า เราได้กัดกินศัตรูของเราจนสิ้นซากแล้ว โอ้โห เป็นเรื่องราวที่เด็ดมากเลยครับ เอาล่ะ แล้วทีนี้ไอ้ขนมจากออสเตรียเนี่ย มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปดังเปรี้ยงปร้างที่ปารีสเมืองหลวงแห่งอาหารได้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ และปีนี้แหละครับ ปี หนึ่งแปดสามแปด ที่เห็นอยู่นี่แหละ คือปีที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ จุดเริ่มต้นที่ทำให้คิปเฟลไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป
ตัวละครสำคัญของเรื่องนี้ก็คือชายคนนี้เลยครับ ออกุสซาง เขาเป็นอดีตนายทหารปืนใหญ่ชาวออสเตรีย ที่ผันตัวมาเปิดร้านเบเกอรี่สไตล์เวียนนาในปารีส และแน่นอนครับ เมนูเด็ดประจำร้านจะเป็นอะไรไปได้ ถ้าไม่ใช่คิปเฟล ของดีจากบ้านเกิดเขานั่นเอง
แล้วมันก็ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ชาวปารีสนี่คือแบบตกหลุมรักเจ้าคิปเฟลเข้าอย่างจังเลย แล้วก็เริ่มเรียกมันด้วยภาษาของตัวเองตามรูปทรงของมันนั่นแหละครับ ซึ่งคำว่าครัวซองหรือครัวซองเนี่ย มันก็แปลว่าพระจันทร์เสี้ยวในภาษาฝรั่งเศสเหมือนกัน แล้วชื่อนี้ก็ฮิตติดปากมาจนถึงทุกวันนี้เลย
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุดเลย คือตอนนี้คนทำขนมชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาเอาคิปเฟลมาแปลงร่างใหม่หมดจด จนกลายเป็นครัวซองแบบที่เราคุ้นเคยกัน นี่แหละครับคือจุดที่จิตวิญญาณแบบฝรั่งเศสแท้ๆได้ถือกำเนิดขึ้นในขนมอบชิ้นนี้
อ่ะ มาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นความแตกต่างแบบชัดๆเลย คือเจ้าคิปเฟลของออสเตรียดั้งเดิมเนี่ย แป้งมันจะแน่นๆหน่อย อารมณ์คล้ายๆ ขนมปังบริออช แต่พอมาเป็นครัวซองเวอร์ชั่นฝรั่งเศสปุ๊บ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เขาเปลี่ยนมาใช้แป้งที่เรียกว่า pâte feuilletée หรือที่เราเรียกกันว่าแป้งพับนั่นแหละครับ ที่มันต้องเอาเนยก้อนใหญ่ ๆ มาพับทบไปทบมาในชั้นแป้ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเนื้อสัมผัสที่มันเบา ข้างนอกกรอบ ข้างในเป็นโพรงอากาศเป็นชั้นๆ แล้วก็หอมเนยแบบสุดๆ ไปเลย
สรุปง่ายๆให้เห็นภาพเลยนะครับ ก็คือว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเขายังคงรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวเอาไว้ แต่เขาผ่าตัดหัวใจของมันใหม่หมดเลย คือทิ้งแป้งเนื้อแน่น ๆ แบบเดิมไป แล้วเอาเทคนิคการทำแป้งพัฟที่มันซับซ้อนสุดๆ เข้ามาแทนที่ จนได้ออกมาเป็นผลงาน masterpiece ที่ทั้งเบา ทั้งร่วน แล้วก็หอมเนยที่เป็นเอกลักษณ์แบบที่ไม่มีใครเหมือน
พอมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า จริง ๆ แล้วครัวซองเนี่ยมันไม่ได้เป็นของชาติใดชาติหนึ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือผลลัพธ์ของการเดินทาง เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ของทั้งสองประเทศที่มารวมกันอย่างลงตัว ถ้าจะให้สรุปแบบชัดๆ เลยนะครับ เวียนนาคือเมืองที่ให้กำเนิดไอเดีย ให้กำเนิดรูปร่างพระจันทร์เสี้ยว ส่วนปารีสคือเมืองที่เอาไอเดียนั้นมาพัฒนาต่อยอด ด้วยเทคนิคชั้นสูง จนทำให้มันกลายเป็นขนมอบที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ดังไปทั่วโลกอย่างทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นบทสรุปที่เคลียร์ที่สุดก็คือ รูปทรงน่ะมาจากออสเตรีย แต่จิตวิญญาณที่กรอบ ร่วน หอมเนยที่เราสัมผัสได้เนี่ยเป็นฝีมือของฝรั่งเศสแบบเต็มๆเลยครับ
ดังนั้นนะครับ ครั้งหน้าถ้าได้กินครัวซองอร่อยๆ ลองนึกถึงเรื่องราวการเดินทางของมันดูนะครับ จากสนามรบที่เวียนนา มาสู่คาเฟ่เก๋ๆในปารีส มันทำให้เห็นเลยว่าอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของกินนะ แต่มันคือประวัติศาสตร์ คือวัฒนธรรม แล้วก็นวัตกรรมที่ส่งต่อกันมา และนั่นก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะครับว่า เอ๊ะแล้วมันยังมีเรื่องจริงเกี่ยวกับอาหารจานโปรดของเราอีกกี่เรื่องอะนะ ที่เป็นแค่ตำนานแสนอร่อย ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน